ไอ้รามกูลองฟิลเตอร์ใหม่มาโคตรหล่อเลย ดูดิ เยสโคตรหล่อ
โคตรหล่อ
กลิ่นเหี้ยอะไรตายไว้ไอ้เหี้ยลืมเลยไอ้สัตว์
เมื่อ จี เอ็ม ส่งของให้ศรราม
ไอ้ ไม่ตกใจนะ เพราะว่า จี เอ็ม ทักมาบอกกูแล้วว่าจะเติมอะไรจะมีของอะไรส่งมาให้ไอ้ราม
และนี่ก็คือส่งมาละเครื่องคอมค้าง
เฮ้ยกูกดหน้าจอไม่ได้เลย พี่จะส่งมาหาแม่มึงตอนนี้เหรอไอ้สัส
يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك، حضل أحبك.
มึงร้องไห้ทำไมวะ
มีแต่คนกลั่นแกล้ง
ทำไมอ่ะ
ทีมอยู่ไหนทีมมันกูทีมมันกูทีมทีมทีมอย่างหนึ่งทีมแรก
ผมใส่
กูนะกูเร็วๆด่วนด่วนด่วนกูกูทีมไปยืนอะไรกันตรงนั้นนะ
หัวใจของคุณที่เก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้
ฮะ Hey, uh,
How you doing?
uh, what, what, what do you dating?
What am I looking for?
Yeah, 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 forty, forty-five.
Uh, plate carrier.
Ah, yeah, ชุดเกราะ
Uh, four mags.
Yeah, four back. Okay, thank you and you.
ทุกคนครับ ทุกคนว่าอะไรขาวกว่ากันหรอ โอ้หน้ากล้องหน้ากล้องโอเคผมขอโทษพี่ผมขอโทษครับ
นักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งผมขอฟังเสียงคุณ
กูอยากรู้อ่ะ ในสมองมันมันคิดอะไรกันอยู่วะฮะพวกมึงอะ คิดอะไรกันอยู่วะ มึงมีสมองกันหรือเปล่าเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าใช่ที่ผมคิดไหมเพราะคุณคุ้นคุ้นหน้าพี่ก็ผมเอาเบอร์หนึ่งออก
หลับก็เพลินตื่นก็แพ้ หดแอลงทุกวัน ผิดที่คิดผิดที่หวัง
เฮ้ยเธอเขาด่า
อืม
เขาด่า
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเธอปีใหม่อ่ะ
ไม่ได้กูตายอ่ะ
เอาจะบอกเขาดาว เอา เอาแล้ว
คนละดาวกันไอ้ซัด